มาดูกันนะคะว่าเครื่องทำน้ำแข็งให้เป็นปุยหิมะของ Bingsu Expert แตกต่างจากเครื่องอื่นยังไงนะคะ ภายนอกนะคะมีลักษณะคล้ายกันมาก แต่พอมาดูรายละเอียดแล้วมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดค่ะ เครื่องที่จะมารีวิวในวันนี้นะคะ คือเครื่องทำบิงซูสีส้มที่ทาง Bingsu Expert จะจำหน่ายค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องทำบิงซูจากโรงงานคุณภาพสูงประเทศไต้หวัน เปรียบเทียบกับเครื่องทำบิงซูทั่วๆไปสีขาวลายวัวตามท้องตลาดค่ะ เรามาเริ่มต้นกันจากจุกยางด้านบนนะคะ ถ้าดูแบบผิวเผินแล้วจะมีลักษณะเหมือนกันมากค่ะ แต่วัสดุที่ใช้แตกต่างกันอย่างแน่นอน เครื่องสีขาวนะคะ จะทำจากพลาสติก พี วี ซี แต่ของเราทำมาจากซิลิโคนวัสดุชั้นเยี่ยม แข็งแรงกว่าแน่นอนค่ะ ถัดมากันนะคะ สังเกตจากสวิตช์เปิดปิดกันค่ะ เครื่องบิงซูทั่วๆไปจะเปลือยๆ ส่วนเครื่องที่ Bingsu Expert นำเข้ามา จะมีพลาสติกป้องกัน จึงทำให้ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะกระเด็นเข้าไปในปุ่มทำให้เสียหายค่ะ จานรองที่ติดกับใบมีดดูกันง่ายๆเลยค่ะ ตัวเครื่องทั่วๆไปของจีนจะมีรูตรงกลาง ส่วนของเราไม่มีรู เป็นจานรองใหญ่ๆเรียบๆเลยค่ะ ด้ามจับระหว่างปรับระดับใบมีดจะไม่เหมือนกันนะคะ โดยทางเครื่องบิงซูทั่วไปจะมีลักษณะเป็นเกลียวคล้ายๆน็อต ส่วนของเราจะเป็นเหล็กเรียบๆ งานเขาเนี้ยบจริงๆเลยค่ะ ต่อมากันนะคะ สังเกตกันที่แกนเหล็กของตัวเครื่องกันค่ะ เครื่องของเราทำมาจากวัสดุชั้นยอด เหล็กชนิดพิเศษ ไม่มีขึ้นสนิมตลอดการใช้งานเลยจ้า ส่วนเครื่องสีขาวจะมีลักษณะเป็นเหล็กเหลืองๆ ซึ่งใช้ไปนานๆอาจจะเกิดการขึ้นสนิมได้ค่ะ ตอนนี้มาดูกันนะคะที่แกนหมุนล็อกน้ำแข็ง เครื่องจีนทั่วไปจะใช้สปริงตัวใหญ่ เวลาหมุนฝืดมากค่ะ และใช้ไปนานๆจะทำให้สปริงแข็งอีกด้วย ส่วนตัวสีส้มของเราเนี่ยมีแท่นเรียบเนียน ซึ่งทางโรงงานเขามีการเก็บสปริงไว้ด้านใน เพื่อป้องกันการยึดเกาะของฝุ่น เป็นไงกันบ้างล่ะคะ นี่เป็นจุดสังเกตระหว่างเครื่องไหนที่เป็นเครื่องทั่วๆไปกับเครื่องไหนที่เป็นเครื่องของไต้หวันแท้ค่ะ เชื่อมิ้นกันเถอะค่ะ ซื้อของดีมีคุณภาพเพิ่มเงินจำนวนหลักพันดีกว่าเสียเงินจำนวนหลักหมื่นหลายๆรอบกันนะคะ บิงซูเอ็กซ์เพิร์ท ดอท คอม ตัวจริงรู้จริงเรื่องบิงซูค่ะ